ตอนนี้สภาวะการขนส่งสินค้าทางเรือก็กระเตื้องขึ้นมากสำหรับปีนี้ ตัวเลขส่งออกโดยตู้คอนเทนเนอร์ ที่ผ่านมานี้ 6 เดือนที่ผ่านมาก็โตขึ้นประมาณ 20% นะครับเมื่อเทียบกับปีแล้ว ปีแล้วเป็นตัวปีที่มีวิกฤตเศรษฐกิจก็ลดลงไป แต่ตอนนี้ตลาดก็กลับกระเตื้องขึ้นมา ส่วนตัวเลขนำเข้าที่โดยผ่านคอนเทนเนอร์นี้ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 25% เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ตลาดยุโรปอเมริกาตะวันออกกลาง ตลาดหลักๆนี้ตอนนี้ก็เริ่มสั่งซื้อของมากขึ้นทำให้ปริมาณการขนส่งสินค้า เพิ่มขึ้นนะฮะก็ทำให้ตอนนี้มีสภาวะที่เรือ ค่อนข้างที่จะมีสินค้าเต็มระวาง ก็ทำให้อัตราค่าระวางเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา จากปีที่แล้วที่ลดลงไปมาก เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจถดถอย ตอนนี้นี่ระวางเรือกลับมาเต็มอีก บริษัทเรือก็มีการปรับค่าระวางเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ คิดว่าแนวโน้มช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่าระวางก็น่าจะยังทรงตัว หรือมีการปรับเพิ่มขึ้น อีกสักครั้งสองครั้งนะครับในช่วง peak season ที่กำลังจะถึงนี้ peak season สำหรับยุโรปอเมริกาก็คือจะเป็นช่วงเดือนประมาณเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ที่นี่นะฮะของที่จะไปขายคริสต์มาสเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเก็บ peak season surcharge นะฮะเพราะว่าเรือ จะค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ ตอนนี้ก็ ค่าระวางเรือครึ่งปีหลังนี่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยในเรื่องของน้ำมันด้วยนะครับ ถ้าต้นทุนค่าน้ำมันเพิ่มขึ้น ไอตัว bunker surcharge ก็อาจจะเพิ่มขึ้นตาม แต่ถ้าลดลงบริษัทเรือก็จะลดค่า bunker surcharge ลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าครึ่งปีหลังสภาวะการขนส่งสินค้าทางเรือยังคง มีความต้องการสูงอยู่นะฮะ demand ยังสูงอยู่ ส่วน supply ก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ บริษัทเรือตอนนี้ก็ค่อยๆ ไปเอาเรือที่ปลดระวางไปเมื่อปีที่แล้วกลับเข้ามาวิ่งรับสินค้าใหม่นะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือปัญหาเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนนะครับ เพราะเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วนี่บริษัทเรือส่วนใหญ่หยุด สั่งซื้อตู้คอนเทนเนอร์ เพราะเนื่องจากสภาวะตลาดซบเซา ก็ทำให้โรงงานผลิตตู้คอนเทนเนอร์ในจีนเนี่ยหลายแห่งปิดกิจการไป พอปีนี้ตลาดมันกลับมาบูม บริษัทเรือก็ต้องลงทุนซื้อตู้คอนเทนเนอร์เพิ่มขึ้น เพื่อมาใช้สินค้า ปรากฏว่าโรงงานผลิตคอนเทนเนอร์ในจีนตอนนี้รับออเดอร์ไม่ไหว เพราะว่าเขาลดกำลังผลิตไปปิดโรงงานไปส่วนหนึ่ง ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยจะซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาใช้งานนี่ต้องรอประมาณ 6-7 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีภาวะว่าตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์อาจจะไม่เพียงพอ ก็จะค่อนข้างตึงนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีผู้ส่งออกอาจจะบางครั้งจองแล้วอาจจะบางบริษัทเรือจะมีปัญหาขาดแคลนตู้อาจจะต้องรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ